คนเชื่อเท่านั้นที่จะได้เพราะพุทธคุณมันไม่มีวันเกิดถ้าสมมุติทุกคน สมมุติเนาะ มันไม่ได้เป็นยาพารา ของสิ่งมูมันไม่ใช่ยาพารา ยาพารากินแก้ปวดกินไปแล้วหายปวดคุณถึงเชื่อว่ามันเป็นยาแก้ปวด ถูกต้องไหม แต่ของมูหรือ องค์มูเทพมูอะไรที่เรามู ทุกคนคะมันไม่เหมือนยาพารา นะที่มันกินแล้วมันแก้ปวดขอแล้วมันได้เลยอ่ะอย่างเงี้ยเข้าใจนะคะ อยู่ที่ว่า คนคนนั้นน่ะ จะมีความเชื่อมากเท่าไหร่ จะมูได้สุดแบบไหนคำว่าสุดถามว่าตอนมูคุณทำให้ใครเดือดร้อน เหมือนพระอาจารย์ตุ๋ยท่านพูด ตอนเรามูใครเดือดร้อน แล้วเราอะไปฝากชีวิตกับใครได้ไหมเวลาเราเดือดร้อนอะ เพราะฉะนั้นทุกคน ตอนที่เราอะเดือดร้อนไม่มีเงินไม่มีอะไรใครก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ เราแบมือขอเงินใครก็ไม่ได้ มีสิ่งเดียวที่เราจะยึดเหนี่ยวจิตใจคือการมูคุณเชื่อครูไหม ทุกคนดูนะคะ ครูอะค่ะตัดสินใจมู แล้วก็คิดว่าจะมูตลอดชีวิตด้วย อันนี้พูดเรื่องจริงค่ะ อะไรที่ดีแล้วครูไม่เดือดร้อนใครแล้วทำแล้วครูไม่เดือดร้อน ครูมู เราสวดมนต์อะไรของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะมันเกิดบางอย่างอ่ะพรก็ไหนจะมูแล้วก็ลองทำสินค้ามูมาสินะคะลองดู คนเชื่อไหมหลังจากนั้นนะคะครูทำน้ำหอมสายมูหลายคนก็รู้นะคะหลายคนก็รู้หลายคนยังไม่รู้ครูทำน้ำหอมสายมูขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือ ซากุระ กุหลาบ แล้วก็บัวหลวง เป็นน้ำหอมสายมูบัวหลวงใช้สำหรับแทนดอกไม้ธูปเทียน คุณไปสังเกตอาการตัวเอง ถ้าคนที่เชื่อใหม่ๆ เชื่อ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  ออเดอร์ไม่มีวันตก รายได้ลูกค้าทีมงานไม่มีวันตก เพราะอะไร energy สร้างความเชื่อ สร้าง เหมือนที่ครูบอกทำไมคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายไม่ตาย มันสร้างออกมาทุกคนมันสร้างเซลล์บางอย่างออกมา ให้เราเกิดความสั่นสะเทือน แล้วเมื่อไหร่ที่เราหยุดเชื่อมัน เมื่อไหร่เราไม่สร้างแรงสั่นสะเทือนมันจะไม่เกิดผลเหมือนพุทธคุณมันหายไป นี่คือเรื่องจริงนะคะทุกคนทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้มีพุทธคุณอยู่ที่เราให้ความเชื่อหรือเปล่าเราเชื่ออะไรไม่เท่าเราเชื่อตัวเองค่ะเราเชื่ออะไรไม่เท่าเราเชื่อตัวเองเข้าใจไหมคะมีรีวิวเกินร้อย จากสามีเคยให้เงินแค่เดือนละ 5,000 กลายเป็นสามีเพิ่มเงินเดือนให้เดือนละ 10,000 จากสามีไม่เคยก็ให้เงินแต่เงินเดือนไม่เคยให้เงินก้อนสามีให้เงิน 50,000 ให้เงิน 300,000 จากไม่เคยถูกหวยเลยถูกหวยมา12หรือ13งวดไม่รู้ นั่นแหละ หลังจากนั้นนะคะทุกคน ครูก็เชื่อว่าครูมาถูกทางแล้ว ทำไมครูถึงเชื่อว่าครูมาถูกทางทั้งเรื่องน้ำหอมสายมู ถ้าใครก็ตามที่ชีวิตยังไม่ดีขึ้นสักที คุณต้องมีจุดเริ่มต้นเข้าใจไหมคะ วันนี้คุณน่ะมีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจคุณไหมถ้าไม่มีครูบอกคุณเลยน้ำหอมนพเก้าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นครูอาจจะเป็นสะพานบุญให้คุณตอนนี้ก็ได้จุดเริ่มต้น หลักร้อยสร้างหลักล้าน หลายคนบูชาน้ำหอมไปยังไม่ถึงกี่เดือนมีเงินเป็นล้านล้านค่ะอันนี้ไม่ได้โกหกนะคะเป็นเรื่องจริง หลายคนมูน้ำหอมครูไปไม่กี่วันสามีให้เงินแสน หลายคนสามีให้เงินล้านอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะอันนี้พูดเรื่องจริง หลายคนใช้น้ำหอมครูสามีเปย์รถป้ายแดงกรี๊ดเลยค่ะทุกคน แล้วหลายคนมูน้ำหอมครูแล้วถูกหวยติดกัน10 กว่างวด ได้ไม่รู้กี่แสนบาทแล้วเขาเอามาโพสต์เองเลยนะคะทุกคนเขาเอามาโชว์เองเลยนะคะเพราะฉะนั้น แค่ลองไม่เสียหาย แล้วลองแล้วได้ข่าวดีอะไรจงจำไว้ว่าขอน้ำหอมไว้ แล้วไปจดค่ะว่าคุณได้อะไรจากน้ำหอม พุทธคุณมันก็เกิดตามจิตของเรา ถูกต้องไหมคะไม่ต้องให้ใครปลุกเสกค่ะต่อให้คุณน่ะเอาน้ำหอมไปให้แบบระดับครูบาอาจารย์แบบว่าโอ้ยเทพมากปลุกเสกให้ แต่คุณไม่เชื่อและไม่ทำ มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกค่ะเพราะพุทธคุณมันจาง